นี่มะระ นี่มะระ อันเนี้ยถั่วฝักสั้นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือยังไม่มีอ๋อนี่อีก อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่สั้นเหมือนเดิม เนี่ย ก็ยังไม่เห็นช่ออื่นที่มี หรือว่ามันอาจจะหลงตาก็ได้เพราะมันสั้น เพราะมันออกมาเป็นแท่งเลย เป็นอะไรนะ นี่ มดเริ่มมาอีกแล้ว โอ้ยร่วงหมดเลย เป็นอะไรของเขา นี่ดูดอกเต็มไปหมดเลย นี่ มดตอมเลยอะ เมื่อวานเยอะมากเลยนะ แล้วก็เด็ดแบบนี้ด้วย นี่ นี่ อ๋ออันนี้มันบานแล้วนะ บานแล้วทีนี้มันก็หุบเลย เหมือนมันยังไม่ได้ผสมอ่ะ ก็เลยลองฉีกดู ข้างบนอ่ะสูงเกิน อันนี้ก็งามอ๋ออันนี้มันเอียงนี่ อ๋อแสดงว่าเมื่อคืน อ๋อ ไอ้ที่เป็นฝักแล้วก็ร่วงก็มี นี่ไง เออ ถึงว่าสิ แต่มันชายคาพอดีอะนะ มะระนี่ดู กระจิงกระจังมากเลย นี่ต้องเหน็บขึ้น คอยพยุงขึ้น ตอนนี้มีอยู่ มะระน่าจะมี3ลูก คือลูกนี้ แล้วก็ลูกนี้ ไอ้ลูกน้อยนั่นเหลืองไปแล้ว ไอ้ลูกน้อยนั่นน่ะ อ้าว นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ เออ มี 3-4 ลูกเหมือนกัน เออกระถากระถา เริ่มแล้ว เริ่มตั้งเขาแล้ว นี่1ลูก อันนี้1ลูก อันนี้อีก1ลูก โอ้อันนี้น่าจะ ได้ผสมอะ แมลงน่าจะผสมให้แล้ว เพราะมันมีดอกตัวผู้ตัวเมีย มันเริ่ม <coughs> แบบเนี้ย เนี่ย อ๋อ อันนี้กิ่งจากนี้ อันนี้ลูกนี้แสดงว่าไม่ได้ผสม เดี๋ยวต้องมามีโผล่มาทางนี้อีกลูกหนึ่งแน่เลย เนี่ยชอบแบบมันชอบออกมาทางทิศตะวันออก ไอ้ที่ไม่ได้ผสมมันน่าจะเป็นทรงอย่างนี้หมดเลย ต้องดูข้างบน มองไม่ใช่เห็นนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันขยับมาทางนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดีเลย ดีเลย นี่ ไอ้มันกระจายเองอย่างเงี้ย ดี นี่ไปทางนี้ เออ ถั่วไปถึงนู่นเลยอ้าวโดนยอดหักยอดเลย เซ็งแล้ว มีคนตอนให้แล้ว ทางนี้ยังไม่มีโอ้สรุปแล้วก็มีอยู่4ลูก ไม่ค่อยเข้ามาดูเท่าไหร่ นี่โหระพา โหระพาก็ โตนะ แปลกอะ โหระพาโต นี่มันลูกอะไร ไอ้ต้นนี้ไม่โตเลย ไหนก็ไหนๆละอะ มดอะมดเยอะ ฉีดไปก่อน นี่ ฉีดไปมด ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก็ฉีดไว้ก่อน มด แอบมา นี่ พอมดมาอะไรก็บรรลัยหมดเลยนี่ สวนไอ้ที่เพาะเมล็ดไว้ โอ้นี่ไง ดูดอกมันร่วง ดอกมันร่วง โอ้ยนี่ที่เด็ดไว้ เยอะเลยนะที่เด็ดอะ ข้างในที่มันติดแล้วมันก็ร่วงอะ อันนี้ ผักชีไทย ยังไม่ออกเลยนะ ยังไม่มีเมล็ดไหนเงยขึ้นมาเลย ผักชีไทยอันนี้ที่ซื้อเข้ามานะ อันนี้แตงล้าน แตงล้านออก2เมล็ด นี่3กระถางนี้แตงล้าน ดูกะเพรา <laughs> ติดแล้ว ไอ้ต้น ตายก็ไม่ตายนะโตก็ไม่โตนะเนี่ยมะกรูดเนี่ย ส่วนอันนี้แตงกวา ยังไม่เห็นเลย แตงกวายังไม่เห็นเลย ยังไม่มี อันเนี้ยแตงกวา ออกมาเมล็ดเดียว อันนี้ก็แตงกวา อันนี้ใส่กระถางละ2เมล็ด ออกเม็ดเดียว อันนี้ใส่เมล็ดเดียวแล้วก็มีมะระขาวอยู่ตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้แตงกวา ส่วนอันนี้ผักชีที่เราเก็บพันธุ์ไว้เอง 4-5 ปีเหมือนกัน ก็ยังไม่เงย แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะงอกเพราะคราวที่แล้วอะอ๋อ นี่ไง นี่ไง งอกมาแล้ว นี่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  นี่ งอกมาแล้ว งอกมาแล้ว อุ้ยเร็วกว่าที่เราไปเอาเมล็ดพันธุ์เข้ามาอีก อันนี้น้ำฝนรดนะ อันนี้คือผักกาด เบี้ยผักกาด ผักกาดบ้านๆเลยนะ ผักกาดรวม นี่ ออกแล้วอะ อันนี้กระถางนี้ออกทีหลัง อันเนี้ยก่อน นี่ อันนี้ออกก่อน เยอะอยู่นะ อันนี้ก็น้ำพรมๆ เนี่ยถ้ามันออกอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีเนาะ ไอ้มันมีไม่มีหอยอะน่าจะดี อุ้ยดูสิ ดูสิ มันแตก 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 มันงอก ว้าว ก็เยอะอยู่นะ ก็โรยพอสมควรเลย เยอะอะ อันนี้ก็มี ไอ้ที่แตกใหม่ๆอะ ส่วนถั่วพุ่ม นี่ ถั่วพุ่มใส่3เมล็ดนะ อันนี้เมื่อวานยังห่ออยู่เลย นี่ ออกแล้ว ใส่3เมล็ดแต่ออกละ2แปลกอะทำไมอะทำไมไม่ออก3ล่ะทำไมออกแค่2ทั้งๆที่เมล็ดก็เหมือนกัน อันอื่นโอ้ยอันนี้เน่าไปแล้วอะขึ้นช่าย เป็นตัวปราบเซียนเลย อันนี้เอาผักกาดมาหว่านนิดหน่อย เอามาพรมๆไว้ ไอ้เมล็ดอะนะ อันนี้คือ โอ้ยตายแล้วสงสัยต้องเอาไอ้นั่นมาฉีด เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เนี่ย ก้านใบ ออกเลย อุ้ย ออกเลยนี่ ออกเลย เอาออกเลย เอาออกเลย เหมือนมีเพลี้ยขึ้น ในเมล็ดผักกาดก็ออก มดก็ขึ้นนะ มดแดงๆ มดตัวแดงๆ ขึ้น ขึ้นเต็มไปหมดเลย มาเดินพาเหรดกัน ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นแตงไทย นี่ น่าจะเป็นแตงไทย อยู่ดีก็แรดเลย <laughs> ออกดอก แม่บอกว่า ไปทำค้างให้มันเร็ว <laughs> อันเนี้ยฟักแฟง กะเพรากะเพรากำลังงาม โอ้ยตายแล้ว นี่ หาเรื่องให้ได้กินอีกละ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ อุ้ย หอมแบ่ง ไอ้ตรงข้างในมันไม่ได้โดนน้ำ อันนี้กะเพราย้ายมาจากตรงนู้น ย้ายมาทั้งเข่งเลย ไม่ได้โดนน้ำ เอ๊ะ แทนที่น้ำในนี้จะเยอะนะ แต่ว่ากะละมังเยอะกว่า เอาไงดี ต้องรดน้ำก่อน มันเยอะอะ น้ำอะ 2 วันรดทีนึงได้อะ เมื่อคืนก็ เฮ้ย อะไรตัวอะไร ร้อนเลยนะเนี่ย แพ็คเดียวเอง นี่ก็เติมไว้ เติมที่เติมน้ำ ระบบน้ำหยด โอ้ กะเพรานั้นติดแล้ว ที่แรกก็คิดไม่ติด ไอตัวไอตะเข็บนี่มันขึ้นไปทุกที่เลย มันไปแอบกินนู่นกินนี่เนี่ย ดินไม่รู้เป็นอะไร ไม่คืนสักที คือรดน้ำไม่ฉ่ำสักทีอะ ไอ้ที่มันร่วง ไม่ใช่ชานะ <laughs> มายอดมันร่วงข้างบน เริ่มจะเละแล้วในสวน พอฝนตกปุ๊บ เริ่มจะเละ เริ่มจะเละ บอกว่าจะเอาไปกินนี่คือรีบงามเลยนะเธอ <laughs> รีบงาม รีบออกดอกเลย ก็เยอะอยู่นะ ใบอะ ยอดที่ร่วง ใบที่ร่วงอะ รดเยอะๆ ดู มันตั้งแล้วอะ สะระแหน่ อันนี้ก็มา ชำไว้ อันนี้เศษ พลาสติก มาอีกหน่อย นี่นี่อันนี้ยังไม่ได้รดดี เนี่ยดินแน่น ดินแน่นซึมน้ำเร็ว แต่ก็แน่น ไปหน้าบ้านกัน ฝนตกแล้วก็ฉีด ไอ้ฟองฟอดเลย อันที่ต้องพักต้น อันเนี้ยดูท่าทางแล้วต้องให้บ้าใบก่อน จะให้ออกลูก ก็แล้วแต่ออกไม่ออกก็ได้ ต้นโน้น เออจ้าจ้าจ้า <laughs> มันฟิวไปแล้ว ฝนตกอย่างนี้ก็ยังมีหนอนมา ผีเสื้อน่ะมาวางไข่ โอ้ยยุงกัด นึกว่าผีเสื้อ อุ๊ย นี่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  เอ้ยตั้งลำได้แล้ว ต้นยี่หร่า ต้นยี่หร่าต้นยี่หร่า นะ ไม่งามเลย ไม่น่าใส่ปุ๋ยเลยปุ๋ยแน่ๆเลย ไม่ประคบประหงมนี่คือแบบสวยอะ <laughs> โตตามมีตามเกิดนี่สวยอะ เหลืออีกต้นหนึ่งหน้าบ้าน นี่คืออีกต้นหนึ่ง อันเนี้ยช่อเนี้ยมันโดนกินไปแล้วนะ แล้วก็พ่นจ่ออย่างนี้แหละ 2-3 วัน ก็ตาย นี่ อันนี้ก็ออกดอกให้ชื่นใจอีกแล้ว หลอกดาว เจ้าของเขาบอกว่า เอ้ย ส่องดูแล้วมีดอกแค่ ดอกเดียว อย่าบอกเขานะ <laughs> อย่าบอกเขานะ <laughs> เขาเห็นนะแค่นี้แหละ อย่าบอกเขานะ อันนี้ไล่มดไล่แมลงดีขึ้น ใบก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ไม่งั้นใบเอ็มเพี้ยมันกินแล้วมดพามาแล้ว แปลกอะ ปลูกมาหลายปีแล้วนะ ยังไม่ออกลูกเลย แต่ว่าต้นตอนที่ต้นมาน่ะออกลูกมา พ่นอย่างนี้เลย ให้มันฝอยมันลงใบ มันอยู่ในร่มด้วย ตัดหลายทีละ เอาให้ฉ่ำ ส่วนต้นนี้ ก็ยังไม่หายนะ ไอ้เพี้ยเปลือกหอยกาบหอยน่ะ พ่นแล้วไอ้เอาปูนขาวโรยแล้วก็แล้ว ปูนขาวเกาะบน เพี้ยมันก็ยังเป็นขาวๆเห็นไหม ขาวๆมีอยู่ แต่เนี้ยงาม <laughs> ว่านหางจระเข้มันคว่ำไปทีนึงแล้ว เนี่ย จากกระเปียกกระเปียกเลย อันนี้อวบอ้วนชอบมากเลยสวย สวย สวยใหญ่มาก อันนี้ ที่ซื้อมาแล้วก็ไปชำตัดชำ ไม่โตไม่ติด แต่ไอ้กันเก่าก็ยังมีก็ยังชั่ว อันนี้ใบเริ่มขึ้นใหม่ละ อันนี้ไม่สวยละ ดินมันน้อย อันนี้เริ่มแก่แล้วนะ แก่ปุ๊บเราก็เด็ด เอาไว้ ชงชา 2-3 ใบแล้วแต่ ขมขมปี๊ดเลยนะ เนี่ย ปุ๊บ พอมันสูงก็เด็ดให้มันเป็นพุ่ม ให้มันแตกเพิ่ม ส่วนตัวนี้ไม่ได้ตัด ก็สภาพนี้เลย